อ่าวันนี้นะคะ เห็นนี้ได้ไหมคะ วันนี้นะคะเกดถือแฟ้มอันนี้นะคะ ก็คือเป็นเอกสารการสมัครผู้ทรงคุณวุฒิสภาเกษตรจังหวัดมุกดาหาร อ่าตอนนี้นะสภาเกษตรก็ได้เลือกสมาชิกไปแล้วนะคะ เขตละสอง สองตำบลในมุกดาหารเราก็จะมี สิบหก คนนะคะ อ่าเหลืออีกตำแหน่งที่ยังไม่ได้มีการก็คืออ่า ผู้ทรงคุณวุฒิ ก็จะมีด้านพืชประมงแล้วก็ ปศุสัตว์นะคะ ก็คือในจังหวัดนี้รับห้าท่าน อ่าเก๋เห็นเขาเปิดรับสมัครในแชร์ในเพจในไลน์นะคะ อ่าทางสภาเกษตรมุกดาหารนะคะ ก็เออดูก็น่าสนใจนะคะก็เก๋ก็จะลองไปสมัครดู เก๋ก็เลยเตรียมข้อมูลวันนี้นะคะ ไปว่าเราทำอะไรบ้าง ที่ผ่านมาเรามีความรู้ความสามารถเรื่องอะไรเราก็สามารถถ้าเราได้นะคะ เราก็จะถ่ายทอดสิ่งต่างๆให้นะให้ให้กับทุกคนได้รับรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ติดตามนะคะ